พระเอก BM ครับ
พบกับ น้องบีเอ็มนะครับดารารับเชิญนะครับพี่น้องไอ้หนูหวัดดีคนดูก่อนยัง หวัดดีครับหวัดดีก่อน
ไอ้เก๋อะไรแต่งหน้าเป็นงิ้ว
เออ
แขนเขินผัดบ้างไหมเนี่ย
เอ้า
รับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน
เฮ้ย สไตล์เกาหลี
มาทำอะไรที่นี่วะ
อ้าวเฮ้ย
เย็น
ถามแปลกๆลูกผู้ชายเขาก็ต้องมาเป็นทหารกันทั้งนั้นเหรอโว้ย
คนที่มาเกณฑ์ทหารด้วยเหรอเนี่ย
เออสิวะ ทำไม
พาเมียมาด้วยบ้าหรือเปล่า
โถอิจฉาแล้วไงไม่มีเมียคนอื่นเขาอะ
เดี๋ยว
สวัสดีครับพี่
เสียเลย
สวัสดีครับ
ต้องมาเจอมันด้วย
เอ๊ะ
เอา
มาทำอะไรเนี่ยสมัครทหารเหรอ
ใช่แล้วครับ
ไอ้งั้นรุ่นเราเขาเดียวกัน
ครับพี่
นี่พอดีมาทหารเหมือนกันเลย
ครับครับ
เออ
สวัสดีครับ
แต่ไม่ต้องหวัดดีดิเอ็งมาสมัครทหารหรือเปล่าล่ะ
ทำตัวเฉยไง
เพื่อนมันชวนมา
ครับ 20อายุ20
ครับ
เท่าไหร่อ่ะ
20
เฮ้ยเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันได้
เออเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันหมดเลย
มีเพื่อน ไอ้โน่นอีก
สอง
ขอบคุณแม่ของแม่ตองด้วยนะคะ
คนนึงอันนี้มารู้ นี่รู้จักกันมาจากบ้าน
อ๋อ
ไอ้สองคนนี้มารู้จักกันกลางทาง
ก็เป็นเพื่อนกันหมดเลยงั้นอ่ะ
คุณแม่ตองนะคะ
ใช่ครับ
ดีดี
รถเกือบชนนะพี่
ฮะ
คุณบ้านนางเอกนะคะ
รถเกือบชน
ครับ
ทำไมอ่ะ
มารู้จักกันกลางทางถ้าเกิดรู้จักกันข้างทางก็ไม่ชน
ขอบคุณแม่ใหญ่นะครับ
เย็น
ขอบคุณครับ
ไปลูกไป
คุณแม่ใหญ่ครับ
พี่เลี้ยวไปข้างหน้าป่ะ
คุณแม่เล็กนะคะ
ใช่พี่เลี้ยวตามเองเข้าไปเนี่ยจะถึงง่ายแล้วมึงพากูหลงอ่ะ จะถึงอยู่แล้วน่ะ
แม่เล็กด้วยนะคะ
อีก10 เมตร50 เมตรเอง
ทหารเยอะเลยอ่ะ
จะถึงงานอยู่แล้วเลี้ยวซ้ายแม่งไปบ้านใครก็ไม่รู้กู
คนนี้หล่อ
นี่ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปเสร็จนะมีการพอจะกลับรถเปิดกระจกแล้วหันยิ้มให้เรา
มายิ้มได้ไงเรา
ต้องมีแสบแน่
อ่ะไปลูก BM รับตังค์ลูก BM
โอ้โห
ผมครับ
ลูก BM ลูก
เห็นหน้ามันนั่น เหม็นที่หน้า
โอ้โหเฮ้ยไอ้นักรบตัวนั้นเนี่ยมันดาบโตจริงไหม
ครับ
เสา
มันจะใช้ดาบยังไง
พี่มีปัญหาอะไรกับน้องชายผมหรือเปล่า
มันจะไปสู้
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
น้องชายหรือลูกเอาดีๆ
น้องชายครับผมเป็นผู้ชายครับ
แล้วก็เห็นพาเมียมาด้วยไง
ขอบคุณแม่นก
ผมยังไม่มีครับลูกคนข้างบ้าน
เนี่ยเขาดีนะเนี่ย
ดีอะไร
เขามีแบบว่าแพรวๆนะเวลาเล่นลิเกอ่ะ
ทำไม
เพราะว่าเขามีลูกเล่น
ยังไง คิดนานไหม เออ
ยึดมาเมื่อคืนเนี่ยกะว่าวันนี้จะต้องเล่นแน่นอน ถ้าเกิดไม่มาเนี่ยลืมเลย
โอ้ ว่างหลายวันนะ
ว่างหลายวันมีโอกาสคิด
นอนคิดเยอะ
โอ้โห
เอาแล้วหน้าเวทีนู้นด้วยครับรางวัล
นู่นไปรับตังค์ลูก
โอ้ยดู
เฮ้ยมันจะชักดาบออกได้ไหมถ้าเกิดเจอศัตรูอ่ะ
เฮ้ยมันเก่งมันเก่งค่อยๆลงลูกค่อยๆลงลูก
ขอเวลาสักครู่นะคะ
ขอบคุณครับ
ไปลูก
ค่อยๆลงมันโดด
อันนี้
ฝากดาบไปก่อนรับตังค์นู่นมองหน้าคนดูสิลูก
เฮ้ยไอ้เป็นไรยิ้มเมื่อยืนยิ้มอยู่คนเดียวเป็นไรอ๋อ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายด้วย
ฟังครับก่อน
ครับขอบคุณครับลูก
ขอเวลาให้ลิเก
ลาบลอยกู
เรื่องมากสักครู่นะคะ
ขอบคุณครับ
ลิเกอะไรนะ
ลิเกเรื่องมาก
อ๋อ
เรื่องมากตรงไหนเรา เขาก็ปกติเด็กมันก็ซนอย่างนี้เนี่ยเอ๊ะถามจริงๆเธอ
ครับ
ไปทำกันที่สวนสนุกป่ะทำไมซนจังเลยอะ
พี่ครับ
ก็คงไปทำที่เดียวกันหมดอะ
โอ้นน
โอ้โหลูกหลานลิเกแม่งโคตรซนเลย
ไปรับทางรถก่อน รับรางวัล
ขอบคุณลูกขอบคุณครับ
ดีลูกดี
หน่วยก้านดีมากเลยหล่อทั้งนั้นเลยอ่ะ
เปีย หลานด้วยไหมฮะ
ชุบเหลือง
เบล
หลานไปด้วยไหมครับเอาไปเอ้ยไม่ต้องลูกไปลูกไป
เอาเฮ้ย มึงก็พาเขาไปด้วยก็ได้
ดูแลตัวเองไปก่อนลูกเดี๋ยวเคลียร์การเงินก่อน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จะพามาทำไมวะเนี่ย
พี่ครับแล้วตอนนี้ได้เวลาสมัครทหารหรือยังครับเนี่ย
เอาทุกคนโปรดทราบบัดนี้จ่าไทยเดินทางมาถึงแล้วครับ
น่าจะแล้วล่ะ
จ่ามาแล้ว
จ่าไทยมา
สวัสดีครับ
เออ
จ่า